โอ้ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ pond_review นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับเบาะรถยนต์นะครับเขาบอกว่าใครจะเปลี่ยนเบาะต้องมาเปลี่ยนที่ iMUKi Auto Boutique เพราะว่าวัสดุของเขานะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแล้วที่สำคัญเลยมีที่เดียวในประเทศไทยนะครับแต่ก่อนที่จะพาไปคุยถึงเรื่องรายละเอียด ผมจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ผมต้องมารับรถของผมแล้วนะฮะผมเอามาทิ้งไว้สามวันในการเปลี่ยนเบาะนะและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือจริงๆแล้วมันมีหลายเหตุผลที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนเบาะอย่างของผมเนี่ยรถ Chevrolet Captiva ใช้มาเป็นเวลา เจ็ดถึงแปด ปีแล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องเบาะขาดบ้าง อ่าเป็นลายงาบ้างไม่นุ่มนวลเหมือนที่เคยเป็นในตอนแรกๆนะครับแล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือบางคนเบาะยังไม่เก่าแต่อยากจะเปลี่ยนให้มันดู luxury ดูหรูหราแล้วก็ดูเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นดูเลยครับทุกคนนี่ มันมีหลากหลายสีสันมากๆเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเรามีความต้องการแบบไหนรับรองว่าที่นี่เขาสามารถดีไซน์ให้คุณได้ทั้งหมดเลย
Okay.
ก่อนที่จะไปดูรถผมนะครับเดี๋ยวเราไปคุยถึงรายละเอียดกับเจ้าของดีกว่าว่าทำไมถ้าอยากจะเปลี่ยนเบาะรถยนต์ทั้งทีต้องมาที่ iMUKi Auto Boutique ครับผมไป สวัสดีครับคุณเอฟ
สวัสดีค่ะคุณปอน
ทุกคนครับนี่ก็คือคุณเอฟนะครับเป็นเจ้าของ iMUKi Auto Boutique นั่นเองนะฮะทำไมคนที่อยากเปลี่ยนเบาะรถยนต์เนี่ยต้องมาที่ iMUKi Auto Boutique
ก็จริงๆเนี่ยเรามีประสบการณ์ในเรื่องของเครื่องหนังนะคะ มากว่า ห้าสิบ ปีเพราะต้นตระกูลเราเป็นโรงฟอกหนังเนาะแล้วก็ในเรื่องของการบริการต่างๆ
อือฮึ อืม
ความรู้เกี่ยวกับหนังหรือว่าเบาะหนังรถยนต์เนี่ยเรามีมา
มีมายาวนานแล้วล่ะ
เออมีมายาวนานค่ะ
อ่าถือว่ามีประสบการณ์เยอะแหละ
อ่ามีประสบการณ์ใช่ค่ะ
อย่างน้อยใครที่จะเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งต้องเชื่อคนที่มีประสบการณ์แล้วเขาบอกว่าที่ iMUKi Auto Boutique เนี่ย วัสดุของคุณเอฟนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันดีกว่าอย่างอื่นยังไง
อ่าก็มันเป็นวัสดุสังเคราะห์นะคะเราเรียกว่า
ครับผม
Muka Leather นะคะซึ่งตัวนี้เป็นหนังสังเคราะห์เกรดพรีเมียม
อ่าฮะ
จุดเด่นของมันเลยคือเรื่องของความนุ่ม เรานำเข้าวัตถุดิบจากญี่ปุ่นเอามา develop ในเรื่องของผิวสัมผัส texture ความทนทาน แล้วก็สีหรือแม้แต่ความนุ่มอ่ะ
อ่า
อันนี้ต้องต้องลองต้องลองจับ
เอาง่ายๆคือว่านำทุกอย่างมาพัฒนาเพื่อให้เข้ากับคนไทยมากที่สุดใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แค่นั้นเองง่ายๆเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วจุดเด่นของมูก้าเนี่ยมันคืออะไรครับ
มูก้าเนี่ยเป็นหนังสังเคราะห์ที่เขาเขาเรียกว่าใช้กรรมวิธีในการผลิตแบบ
อือฮึ
water base นะคะ ก็คือไม่มีสารเคมีในระหว่างการผลิต
อืม
มันก็จะ
ผ่านผ่านอะไรด้วยไหมฮะ
มาตรฐานของยุโรปค่ะ
นี่ครับทุกคนผมบอกแล้วว่าทำไมถ้าจะเปลี่ยนเบาะทั้งทีต้องมาที่ iMUKi Auto Boutique คือวันนี้ผมมาใช่ไหมของผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมค่อยขับไปลองนะว่ามันจะนุ่มหรือเปล่าเดี๋ยวผมรีวิวส่วนตัวผมจะไม่รีวิวต่อหน้าเพราะว่าพูดอะไรมากไม่ได้ไง
ดีให้บอกว่าดีไม่ดีก็เราจะได้นำมาปรับปรุง
<laughs> ครับผม โอ้โหนี่สุดยอดตบมือให้เลยฮะแล้ววันนี้ครับพาผมเดินชมหน่อยได้ไหมครับว่าตัวไหนคือเป็นตัวไฮไลท์ที่แบบราคาแบบย่อมเยาย่อมเยาอะไรเงี้ย
ก็ ก็จริงๆแล้วอ่ะมูก้าค่ะก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นตัวขายของร้านแล้วกันเป็นเป็น
อ่ะตัวไหนตัวไหนฮะ
signature ของร้านเลย
signature อ่ะตากล้องมาครับตากล้องมาครับผม
ก็มูก้าอย่างที่บอกเนาะว่าเป็น
นี่ฮะ
หนังสังเคราะห์เกรดพรีเมียมคุณปอนลองจับดูว่าผิวสัมผัสแบบนี้คุณปอนชอบไหมนิ่มพอไหม
อ่า อันนี้ ผมชอบเพราะผมมาทิ้งรถไว้ก่อนแล้วสามวันใช่ไหมผมเลือกผมจับแล้วสัมผัสแล้วมันรู้สึกแบบทุกคนนั่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้แบบทุกคนนั่งสบายมากอ่ะคือแบบปัญหาของคนขับรถนานๆนั่นคือเบาะมันแข็งเกินไปใช่ไหม
ใช่
นั่งแล้วเมื่อยตูดเมื่อยหลังอันนี้สำคัญความนุ่มนวล
แล้วก็เหงื่อออก
ผิวสัมผัสและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเขาบอกเบาะของคุณเอฟเนี่ยมันช่วยระบายความร้อนจริงไหมเพราะอะไร
ใช่ค่ะเรานั่งแล้วเราจะไม่รู้สึกว่ามันแบบถ้าเรานั่งเบาะที่เป็น พี วี ซี อ่ะเราจะรู้สึกเหนอะเหนอะก้นเพราะเหงื่อเราไม่ระบายแต่มูก้าเนี่ยจุดแข็งของเขาเลยก็คือเรื่องของการระบายความร้อน
ครับผม อ่า อ่า โอ้โหสุดยอดครับดูดูอันอื่นเลยครับอันนี้สีสีที่สามารถ
ได้เลยค่ะได้หมดเลยค่ะ
สามารถเลือกได้ที่มันหลากหลายนะครับทุกคนมาแล้วไม่ใช่บอกว่ามีแค่สีดำสีอะไรมีหลายสี
ได้หมด ก็คือตอนนี้มูก้าเนี่ยจะมีทั้งหมดเอ่อแปดเฉดสีแล้วเนาะก็จะมีทั้งสีมาตรฐานของเราก็คือ
ครับผม
ครีมสีดำ
ครีม ครับ
นะคะสีที่อยู่ในเทรนด์ก็จะเป็นสีช็อกโกแลต
นี่นะฮะ
สีแทนใช่ค่ะ
อันนี้คือที่ผมเปลี่ยนไปช็อกโกแลต
นี่ค่ะสีช็อกโกแลตนะคะ
นี่ แล้วเรื่องด้ายอะไรแบบนี้แหละครับเขาบอกว่าเบาะอะไรพวกนี้นะมันต้องมีการการเย็บถึงเรื่องด้ายเนี่ย
ก็จริงๆเรามีตัวอย่างให้ลูกค้าดูบางครั้งเนี่ย
มามา
ลูกค้าอยากได้ได้สีเทาได้สีดำแต่ว่านึกภาพไม่ออกเราก็จะมีการจำลองเป็นหัวหมอนนะคะหนังแต่ละสีแล้วก็เดินสีได้ให้ลูกค้าพอนึกภาพออกว่าเวลาสีได้ไปอยู่กับหนังสีนี้ได้จะประมาณไหนชอบไหม
ทุกคน นี่นี่ นี่ นี่ มันจะเป็นยังไง ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมาที่นี่ไม่ต้องคิดมากคุณแค่นำรถกับเงินของคุณมา
ใช่ค่ะ
คุณก็จะได้เบาะสวยๆดีไซน์ดีๆแบบนี้เนี่ยกลับไปเลยใครที่กำลังมองหาที่อยากจะเปลี่ยนเบาะรถยนต์ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับมันเก่าเกินไปอยากจะเปลี่ยนให้มันดูแบบ เปลี่ยนมิติใหม่ของรถนะให้มันดูหรูหรา
ใช่ทำให้ ใช่หรือว่าให้มันสว่างขึ้น
อ่า
จากการเปลี่ยนสีหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาได้เลยนะครับที่นี่ iMUKi Auto Boutique
ถ้าสนใจนะคะเบาะหนัง iMuki นะคะเรามีหนังให้เลือกหลายเกรดนะคะแล้วก็หลายราคา
ครับผม
แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า
โอเคครับยังไงก็คุณเอฟขึ้นเบอร์หน่อยครับเบอร์อะไรครับเกิดมาโทรมาติดต่อสอบถามก่อนอะไรอย่างนี้
ค่ะก็ติดต่อได้ที่เพจของเรานะคะ iMuki Auto Boutique หรือว่า ไลน์ แอดเครื่องหมาย แอด iMuki หรือเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม แปด เจ็ด แปด เจ็ด แปด ค่ะ
อ่ายังไงนะครับลองโทรมาสอบถามดูก่อนราคารับรองว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตลอดใช่ไหมครับคุณเอฟ
ใช่ค่ะ ก็เรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะก็ลองดูว่าโปรโมชั่นไหนที่ถูกใจลูกค้าหรือว่าสินค้าตัวไหนที่ดูแล้วชอบก็
อ่ะ
มาจบกันได้เลยค่ะ
โอเคครับทุกคนแค่นี้แหละครับวันนี้ pond_review ก็จบตรงนี้แต่ยังไม่จบเท่านี้นะอย่างที่ผมบอกไปเดี๋ยวผมจะขับรถออกไปแล้วไปดูว่าผิวสัมผัสมันนุ่มจริงไหมนั่งแล้วมันสบายก้นสบายหลังของผมไหมนะ แล้วไปเจอในรถครับบ๊ายบายไป เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังขึ้นทางด่วนกลับบ้านขับมาได้สักระยะหนึ่งแล้วลองซึมซับความรู้สึกดูว่านั่งขับมาเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้างประมาณยี่สิบนาทีแล้ว รู้สึกว่ามันสบายนะมันนุ่ม ผิวสัมผัสของหนัง มูก้าเนี่ย รู้สึกว่ามันนุ่มดีมันผิวสัมผัสลื่นแล้วก็ไม่แข็งกระด้างอันนี้ผมโอเคเลยแต่เดี๋ยวต้องดูระยะไปนานๆแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ อ่า first impression นะ การได้สัมผัสครั้งแรกเนี่ยถือว่านุ่มนวลมากนะแล้วงานที่เขาทำมาให้ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดเลยทุกคนนี่ อ่ะ รีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่อยากจะได้เบาะใหม่ เอารถเก่ามาทำใหม่นะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะสถานการณ์แบบนี้ผมเชื่อว่าใครที่มีรถเก่าอยู่แต่อยากจะให้มันดูใหม่ขึ้นให้มันดูดีขึ้นสบายขึ้นลองดูครับ เบาะรถยนต์ภายในเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งองค์ประกอบเลยนะครับที่จะทำให้รถเรานั่งสบายยิ่งขับระยะทางไกลอย่างผมนะขับไปถ่ายละครในระยะทางไกลๆเนี่ยก็ต้องการเบาะที่มันนั่งแล้วสบายนั่งแล้วนุ่มผิวสัมผัสมันละมุนน่ะเอาง่ายๆแล้วก็มันช่วยเรื่องระบายความร้อนด้วยนะ อันนี้คือดีมากๆยังไงก็ลองโทรไปติดต่อสอบถามแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ pond_review ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะใครที่ชอบอะไรแบบนี้ผมฝากรายการอันนี้ไปด้วยละกันอันนี้เป็น อี พี แรกเลยสำหรับ pond_review นะฮะสามารถคอมเมนต์มาได้เลย อยากจะให้ผมไปรีวิวอะไรส่งของมาได้นะแล้วผมจะรีวิวตามความเป็นจริงทุกอย่างครับผมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าว่าผมจะรีวิวอะไรต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายนั่งให้สบายนะจ๊ะปอน